เฮ้ย ดีๆกันเถอะค่ะ ค่อยๆคุยกัน <laughs> จะตัดสินด้วยอารมณ์แบบนี้มันไม่ดีหรอกนะคะ น้าเห็นคุณคุณมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ น้าทำใจไม่ได้หรอกที่จะเห็นบ้านแตกแล้วต้องมาแยกกันแบบนี้นะทำใจไม่ได้
น้าลำไยค่ะ ถ้าจะให้กลับมาสามัคคีกันเหมือนเดิมเนี่ยก็คงไม่ได้หรอกค่ะ น้าอยู่มานาน ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีความสุข
ไทยตัดสินใจแล้วค่ะ ด้วยเหตุผล ถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องตักตวงความสุขของตัวเองค่ะ
โอ้โห ถึงต้องขายอพาร์ตเมนต์กันเลยเหรอคะเนี่ย เอาแล้วลูกบ้านจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะโอ้ยคุณคุณทิพย์คะคุณทิพย์คะห้ามน้องไว้หน่อยสิคะห้ามน้องไว้หน่อยค่ะ
น้าลำไยค่ะทิพย์จะห้ามอะไรเขาได้ค่ะ ห้ามอะไรเขาก็ไม่ฟังทิพย์หรอกค่ะ พรุ่งนี้ ก็จะไม่มีบ้านสาวโสดอีกต่อไปแล้ว
ค่อยๆคุยกันค่ะคุณทิพย์คุณทิพย์ค่ะใจเย็นๆนะคะ คุณทิพย์คุณทิพย์ต้องห้ามน้องสิคะ คุณไทยไปง้อพี่หน่อยสิ คุณไทยคะ ทุกคนต้องใจเย็นนะคะ คุณพร คุณพรคุณพรไปง้อไปง้อพี่สิคะคุณพร โอ๊ยเป็นอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย โอ้ย เครียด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  ตาเฉยจำได้ไหม อย่าให้พลาดนะอย่าให้พลาดนะ ทุกคนเรียบร้อยนะทุกคนเรียบร้อย ทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาขายที่นี่ไปเข้าใจเปล่านะไม่อย่างนั้นเราสองจะค่ะ
น้าลำไยคะ จะพามาดูอะไรคะไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
เออก็ ก็น้าพามาดูสิ่งปลูกสร้างที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณคุณสร้างเอาไว้ไงล่ะคะ พูดแล้วก็ สงสารดวงวิญญาณคุณท่านจังเลย
ไม่ต้องสงสารแล้วค่ะ ป่านนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปเกิดใหม่แล้วมั้งคะ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
คือคุณครับ ถึงแม้ผมจะเป็นคนแบบขี้หลงขี้ลืมนะครับ ก็ แต่ภาพทั้งหมดมันยังอยู่ในความทรงจำของผมเลยนะครับ โถงตรงนี้นะครับลูกบ้านของเราอะ เคยใช้เป็นที่เพาะเลี้ยงความรักขึ้นมาจัดงานแต่งงานกันตรงนี้ แล้วซุ้มเหล่านั้นคุณคุณจำได้ไหมครับตอนคุณเด็กๆเนี่ยคุณเล่นขี่ม้าส่งเมืองกันเป็นภาพที่น่ารักประทับใจผมมาก ต้นไม้ทุกต้นใบไม้ทุกใบคุณท่านกับคุณผู้หญิงเนี่ยช่วยกันทนุถนอมทีละต้นทีละใบถึงแม้หลอดไฟจะขาดนะไส้หลอดนี่มันเด้งออกมาดึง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 
พอเถอะค่ะลุง พอได้แล้วค่ะ ถึงลุงพูดยังไงเนี่ยพวกหนูก็ไม่ใจอ่อนหรอกค่ะ แค่นี้ใช่ไหมคะพวกหนูกลับแล้วนะคะ
คืออ่ะกูว่าให้เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว เดี๋ยวสิคะคุณคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะใจเย็นๆนะคะ อย่าก่อนนะคะอย่าเพิ่งไป เห็นไหมคะ
น่ารักจังเลยนะคะเนี่ยดูสิหน้าตาน่ารักน่าชัง อ๋อคุณคุณสวัสดีค่ะสบายดีนะคะดูสิคะพี่สบายดีดูจากหุ่นก็รู้สามีเลี้ยงดีค่ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปเล่นกับพี่เบลลี่กันนะ
น่ารัก
เห็นไหมคะ
เอ
เห็นไหมคะเห็นไหม โอ้ย น่ารัก
งดงาม อุ้ยดูดิดูดิอุ้ยอุ้ย
โถน่ารักเห็นไหมคะคุณขาไอ้ตัวน้อยที่เต้นอยู่เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ในท้องนะคุณคุณจำได้ไหมคะคุณยังซื้อมะยมดองมะม่วงดองไปให้แม่เขากินอยู่เลยค่ะเห็นไหมคะเกิดมาหน้าตาน่ารักน่าชังเชียว โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ดูดูคุณยายสิคะคุณยายคุณยายค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณยายขายของดีไหม
ได้เดี๋ยวผมถือช่วยนะครับอ่าไปไกลไหมครับ
โอ้ย
คุณยายอยู่ตั้งแต่พวกหนูยังไม่เกิดกันเลยนะคะทำขนมขายตั้งแต่สาวนะยังไม่เลิกขายเลยอะ
น้ำใจอะภาพของน้ำใจ
ดูคุณลุงสินี่เป็นทหารเกณฑ์นะเนี่ยไปรบกลับมาแกอยู่ที่นี่มาก่อนแกยังรักที่นี่เลยอะแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ใหม่อีกรอบ
น้อยนี่ก็อยู่มานานยังไม่เกษียณนี่จ้ะ สีมาแกก็สวยวี่สวยวันนะสีทนได้ดิท่า <laughs> ไปก่อนนะ
พวกคุณเห็นไหมคะ ถ้าพวกคุณขายที่นี่ไป ไอ้ภาพความรักความผูกพันแบบเนี้ยพวกคุณจะไม่มีโอกาสได้เห็นกันอีกแล้วนะคะ
ซึ้งอะ ซึ้ง เหงือเหงือ
แล้วชื่ออะไรแกก็รักที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เมียแกก็ไม่ยอมมีสามีก็ไม่ยอมมีผัวเพราะฉันรักที่นี่ แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างมันจะไปหมดแล้วอ่ะฉันทำใจไม่ได้
ตัดใจ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจ ไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันว่างอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง